สวัสดีเราลิซ่า ใครๆก็บอกว่าเราเป็นคน friendly มากๆ Hello Hola 你好こんにちは 안녕하세요 มารู้จักกับเพื่อนๆของเรากันดีกว่า K9 จอมซนของเรา MC ฮีโร่ตัวน้อย Green Crystal อยู่ที่ MC ใช่ไหม ฝากเอาไปให้ฮิวโก้หน่อยนะ
อยู่นี่ครับ ไปกันเคนาย
Yo, what's up, man? Yeah, yeah, yeah.
ว้าวว้าวหมุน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 
MC เคนายตัดสินท่าเต้นให้หน่อย
ไม่ได้ ยุ่งอยู่
พีพีและอเล็กซ์สาย dance
สเต็ปแค่นั้นน่ะยอมแพ้เหอะ
ไม่มีทาง
ร็อกสุดหล่อ
เต้นกันไม่หยุดเลย มาวัดอุณหภูมิหน่อย
เต้นกันเยอะเกิน overheat เลยเห็นไหมเนี่ย
ไงล่ะ โดนดุเลย
เอาวันนี้ไปวางไว้ตรงโน้น แบบนี้ก็โอเคอยู่นะ
ฮิวโก้ผู้แข็งแกร่งที่สุดในบ้าน ดูกล้ามเขาสิ
ฮิวโก้ มีของมาส่ง
ชิ้นส่วนสำคัญ Perfect
อีกขั้นของนวัตกรรมหุ่นยนต์เพื่อทุกเจเนอเรชัน We are AIS 5G Robots, the next generation's friends.